คุณไปดูนะครับคำให้สัมภาษณ์ นะ ของมือปราบนะครับคนหนึ่งซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย ใช้ตำรวจท่านนี้เป็นที่ปรึกษา ท่านได้วิเคราะห์ เหมือนกับที่ผมพูด ว่าเกี่ยวข้องกับการล่วงละเมิดทางเพศแตงโม แล้วก็ถูกถีบตกเรือ แล้วก็ไปโดนใบพัดเรือ นะครับดังนั้นเนี่ยนะไปลองฟังดูนะครับตำรวจระดับผู้ใหญ่วิเคราะห์เรื่องแตงโมอย่างไรกันแต่ไม่ใช่คนที่ คำให้การของคนบนเรือมีการให้การว่าเรือวิ่งที่ความเร็วที่8 นอต นะครับมันไม่ได้เรือจอดนิ่ง แล้วเมื่อตกกาบเรือด้านซ้าย เกาะเรือด้านซ้ายแล้วพัดตกเรือไป นะ จะโดนใบพัดเรือได้อย่างไร คุณไปดูนะครับคำให้สัมภาษณ์ นะ ของมือปราบนะครับคนหนึ่ง นะที่เป็นอดีตตำรวจ นะครับ เขาได้มีการพูด ผ่านช่องทางของ Facebook ของเขา มือปราบที่เป็นอดีตตำรวจนะ ที่เป็นคู่หูของ นะครับนะคู่หูกันนะ ซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย ใช้ตำรวจท่านนี้เป็นที่ปรึกษา ท่านได้วิเคราะห์ เหมือนกับที่ผมพูดว่าเกี่ยวข้องกับการล่วงละเมิดทางเพศแตงโม แล้วก็ถูกถีบตกเรือ แล้วก็ไปโดนใบพัดเรือ นะครับดังนั้นเนี่ยนะไปลองฟังดูนะครับตำรวจระดับผู้ใหญ่วิเคราะห์เรื่องแตงโมอย่างไร แต่ไม่ใช่คนที่จบเคมีมานะครับและเป็นปฏิบัติต่อเรา นะด่าผมไม่หัวล้าน นะครับต่างๆนานานะแล้วก็ไปทดลองจำลองเอานักข่าวไปจำลองกับเรืออินบอร์ดนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับถือว่ารู้ไม่จริง นะ ผมไม่อยากจะถือสาหรอกเพราะถือว่า คนแบบนี้คือ ชี้นำสังคมในทางที่ผิดนะครับนอกจากนี้เนี่ยนะกู้ภัยคนหนึ่ง ก็ไปออกรายการทีวี นะครับอ้างว่าไม่มีการใช้เชือกดึงน้องแตงโมผมอยากจะบอกว่า ไปดูภาพใหม่ คุณไทยเอกพันธ์บริฤทธิ์เนี่ย ศพน้องแตงโมเนี่ย ได้มีการใช้เชือก ดึงมาที่เรือนะครับนะดึงมาที่เรือนะ ไม่ใช่ว่าไม่ดึงไม่มีใช้เชือก นะครับแล้วผมบอกได้ว่าน้องแตงโมนะไม่ได้ถูกมัดมือไขว้หลังแต่แขนไขว้หลังไปดูภาพให้ดีนะครับนะมันมีภาพอยู่ในโซเชียลเน็ตเวิร์กอยู่แล้วนะครับ นะผมไม่อยากจะพูดและผมฝากถึงนะ ในแซนด้วยว่า คุณไปพูดกับบังแจ็ค ว่าคุณถ่ายรูปแตงโมกับกระติกในเวลา 21:56 นาทีเพียงภาพเดียว คุณรู้ไหมว่าทนายความของตั้ม นะสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ย นำภาพมาให้เราเนี่ย รูปที่ถ่ายกับกติกเนี่ยแตงโมกติกเนี่ยในเวลา 21.56 เนี่ยทนายความของตั้ม นำมอบให้เราจำนวน3ภาพไม่ใช่1ภาพเหมือนที่แซนพูดกับบังแจ็ค นะครับแต่อย่างใดนะ ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนคนในประเทศครับว่า คดีแตงโมเนี่ยผมเก็บรวบรวมหลักฐานไว้เนี่ยมา3ปีเต็ม นะครับยังมีข้อมูลอะไรอีกมากมายที่ยังไม่ได้เปิดให้กับพี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศทราบนะ ผมยอมเจ็บตัว นะครับเสียเงินค่าทนายความเสียเงินค่า คดีน้องแตงโมไปมากกว่าล้านบาท เพื่อต้องการพิสูจน์ความจริงให้ได้ว่าน้องแตงโมไม่ได้เกิดจากความประมาทเกิดจากการถูกฆาตกรรม นะแล้วก็กระบวนการยุติธรรมเนี่ยต้นทางกลางทางเนี่ยนะครับเป็นกระบวนการทำที่มีการบิดเบี้ยวมีการสอบไปทางไม่สุจริตนะครับนะมีการทุจริตกันเกิดขึ้นซึ่งทุกคนเนี่ยได้ตกหลุมพรางผมไว้หมดแล้วทั้งตำรวจทั้งหมอนิติเวชนะครับนะได้ตกหลุมพรางผมไว้แล้วนะครับผมขุดบ่อล่อปลาไว้หมดแล้ว คำเบิกความในศาลอาญาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้แล้ว นะครับ คำให้การในชั้นสอบสวนก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้แล้ว สิ่งต่างๆเหล่านี้ ขอเวลาอีกไม่เกิน3 เดือน พี่น้องประชาชนจะได้เห็นหลักฐานอะไรมากมาย ที่ตำรวจ ชุดที่ทำคดีน้องแตงโม36 คน จะต้องรับผิดชอบทุกคน โดยเฉพาะคณะพนักงานสืบสวนสอบสวน ที่มีพลตำรวจตรีวสันต์ นะที่ปัจจุบันเป็นหน้าห้องของผบ.ตร.ต่าย นะครับต้องรับผิดชอบ พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรที่คนแถลงข่าวว่าน้องแตงโมเอาขาเสียไปพัดเรือ2ขาก็ต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับคดีน้องแตงโม อดีตสสสอบตกนะครับพรรคการเมืองชื่อดังของประเทศไทยนะครับ นะ ซึ่งวันนี้มีเบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับของอดีตสสสอบตกพรรคการเมืองชื่อดังที่ก่อกรรมทำเข็ญกับ ผู้หญิงนะครับจำนวนมากครับนะในการ สร้างภาพในการที่ว่าเป็นบุคคลที่ อ้างว่าตัวเองเนี่ยช่วยเหลือเด็กนะครับแต่เบื้องหลังเนี่ยกับเน่าเฟะนะครับโดยมีการอ้างผู้หลักผู้ใหญ่นะเดี๋ยวเป็นเรื่องแรกที่เราจะเปิดโปงอดีตนักการเมืองสสสอบตกในเขตกรุงเทพมหานครนะครับนะสังกัดพรรคการเมืองชื่อดังนะครับเรื่องที่สองก็เป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนนะครับสน.ลำหินในเขตนครบาลในพื้นที่ของ กองบังคับการบกน.3นะครับนะในเขตกรุงเทพมหานครที่มีการลักอาวุธปืนของกลางนะครับนำไปขายจำนวน6กระบอกนะครับแล้วเรื่องที่3เป็นเรื่องของน้องแตงโมซึ่งวันนี้ก็จะมีเรื่องราวต่างๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของน้องแตงโมนะครับผมคงใช้เวลาไม่นานนะครับประมาณสัก30 นาทีนะครับในการไลฟ์สดวันนี้เพื่อแจ้งข้อมูลข่าวสารสำคัญให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ พี่น้องประชาชนครับ เรื่องแรกนะครับเป็นอดีตสสสอบตกของพรรคการเมืองพรรคหนึ่งในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ ที่ ได้อุทิศตัวเองเนี่ยในการสร้างภาพนะครับซึ่งเป็น อดีตผู้สมัครสสนะครับพรรคการเมืองของ พรรคหนึ่งครับซึ่งเรียนให้ทราบว่าพรรคนี้นะครับสังกัดอยู่ในนครบาลนะครับนะสังกัดอยู่ในเขตนครบาลก็คือเขตเมืองหลวงของประเทศไทย นะ ผู้สมัครสสสอบตกคนนี้นะครับได้มีการสร้างภาพนะครับเป็น ผู้ที่ปราบปรามจีนเทานะปราบปรามจีนเทาแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดคือ นะครับ สร้างตัวว่าเป็นผู้ ช่วยเหลือเด็กที่ถูกข่มขืน นะครับเด็กที่ถูกข่มขืนกระทำชำเราจากครอบครัวนะครับนะเป็นเด็กที่ถูกข่มขืนกระทำชำเราจากครอบครัวโดยรับมอบนะครับหน้าที่จากหัวหน้าพรรคการเมืองชื่อดังนะครับนะของประเทศไทย แห่งหนึ่งนะ ซึ่งบุคคลคนนี้นะครับ เป็นน้องชายไฮโซชื่อดัง นะครับเป็นน้องชายไฮโซชื่อดังที่อยู่ในข่าวดังขณะนี้นะครับซึ่ง มีประวัติทั้งเสพยาเสพติดมีประวัติทั้งฉ้อโกงมีประวัติทั้งนะครับ ล่อลวงหญิงสาวนะครับแล้วก็ล่วงละเมิดทางเพศกระทำอนาจารนะครับหญิงสาวและทำการตบทรัพย์แบล็กเมย์นะครับซึ่ง เป็นบุคคลที่อันตรายนะครับผมได้เรียนหัวหน้าพรรคของผู้สมัครสสสอบตกคนนี้แล้วนะครับในสังกัดพรรคการเมืองในเขตเมืองหลวงของประเทศไทยนะครับนะซึ่ง ต้องบอกว่าบุคคลคนนี้นะครับเป็นบุคคลอันตรายมีการอ้างนะครับท่านธรรมนัสพรหมเผ่ามีการอ้างท่านสสชฎาชัยเศรษฐ์มีการอ้างไผ่ลิกนะครับนะซึ่งอ้างว่ารู้จักสนิทสนมกับผู้ใหญ่ทั้ง3ท่านนะครับมีการอ้างบุคคลทั่วไปนะอีกจำนวนมากที่อ้างว่ามีความสนิทสนมแล้วก็รู้จักกับนายตำรวจชื่อดังนะครับผมเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับบุคคลคนนี้นะครับอีกไม่นานจะมีการเปิดตัวแล้วก็จะมีการดำเนินคดีอาญานะครับในข้อหากระทำอนาจารแล้วก็ในการล่วงละเมิดทางเพศนะครับโดยทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับเราได้มีการนะครับได้คลิปหลักฐานมาเป็นหลักฐานสำคัญในการที่จะเอาผิดอดีตผู้สมัครสสสอบตกในเขตกรุงเทพมหานครแล้วก็เป็นบุคคลที่เป็นน้องชายไฮโซชื่อดังนะครับนะที่เกี่ยวพันกับคดีนะครับชื่อดังในขณะนี้ ผมต้องเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับว่าถ้าเราจะปล่อยให้บุคคลที่อ้างตัวเองว่าเป็นคนที่ปราบทุนจีนสีเทานะแล้วก็อ้างตัวเองว่าสามารถช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมที่เป็นเด็กและสตรีนะครับในการช่วยเหลือสังคมในการอ้างว่าตัวเองเนี่ยนะครับรับไม่ได้ที่ไปช่วยเหลือเด็กทั้งที่ตัวเองเนี่ยนะครับมีประวัติเบื้องหลังในการหลอกลวงผู้หญิงนะครับในการหลอกลวงผู้สนับสนุนต่างๆจำนวนมากนะครับของพรรคการเมืองชื่อดังนะครับมีการล่วงละเมิดทางเพศมีการถ่ายคลิปแบล็กเมย์นะครับกับบุคคลคนนี้พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศคิดว่าควรจะเปิดตัวไหมครับนะซึ่งผมเรียนให้ทราบว่าบุคคลคนนี้ตลอดเวลาที่หลายปีที่ผ่านมาได้พยายามสร้างตัวเองโดยสร้างโปรไฟล์ตัวเองว่าตัวเองเป็นนักบุญแต่จริงๆแล้วเป็นนักบุญจอมปลอมมีการสร้างภาพหรูว่าตัวเองเป็นเจ้าของโชว์รูมรถชื่อดังของประเทศไทยนะครับนะ อ้างว่าตัวเองเป็น ชื่อที่ เป็นเจ้าของโชว์รูมรถชื่อดังของประเทศไทยนะครับนะแล้วก็เป็นลูกน้องของอดีตนักการเมืองชื่อดังนะเป็นลูกน้องของอดีตนักการเมืองชื่อดังมีประวัติในการ พียานะครับเป็นว่าเล่นนะครับนะต้องบอกว่ามีประวัติในการพียาเป็นว่าเล่นและที่สำคัญที่สุดคือนะครับ เป็นหลอกผู้หญิงนะครับได้เงินทองไปเนี่ยไม่ต่ำกว่าหลายล้านบาทนะครับนะไม่ต่ำกว่า5 ล้านบาทพี่น้องประชาชนคนในประเทศครับ นะผมเองได้มีการนะครับนัดผู้หลักผู้ใหญ่ไว้นะครับในการเปิดโปงคนชั่วหรือคนที่เรียกว่าอัปรีจันไรในการสร้างภาพตัวเองเป็นนักบุญในการช่วยเหลือเหยื่อที่เป็นเด็กและสตรีนะแต่เบื้องหลังตัวเองนี่เน่าเฟะไม่รู้จะพูดยังไง